สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูอิงรัตพรหลินอีกแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ไปรู้จักกับเทคโนโลยีอวกาศกันไปแล้วนะคะ แล้วในวันนี้ค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดาวเทียมในชีวิตประจำวันกันค่ะ โห พอครูอิงพูดถึงดาวเทียมนะคะ นักเรียนบางคนแอบทำหน้างิ้วคิ้วขมวดนะคะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างไกลตัวใช่ไหมคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะคิดว่าข้อมูลจากดาวเทียมจะต้องเป็นอะไรที่เข้าถึงยาก เข้าใจยากแน่ๆเลย วันนี้นะคะ ครูอิงก็มีภาพถ่ายจากดาวเทียมค่ะ เป็นเกมมาให้นักเรียนลองเล่นกันดูค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ จากภาพเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียม Landsat แปด ซึ่งถ่ายภาพบริเวณจังหวัดรอบอ่าวไทย บันทึกภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นักเรียนลองสังเกตบริเวณต่างๆตามหมายเลขดูนะคะ แล้วจับคู่ชื่อของสถานที่กับหมายเลขบนภาพถ่ายดาวเทียมดูค่ะ มาดูกันทีละหมายเลขนะคะ มากันที่หมายเลขแรกกันเลยดีกว่าค่ะ หมายเลขที่หนึ่ง นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นอะไรคะ ใช่ค่ะ เป็นถนนค่ะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขที่สอง ถูกต้องค่ะ ชุมชนค่ะ หมายเลขถัดไปนะคะ หมายเลขที่สามล่ะคะ ข้อนี้ยากนิดนึงนะคะ หมายเลขที่สามนี้คือสนามบินค่ะนักเรียน ค่ะ หมายเลขถัดไปนะคะ หมายเลขที่สี่ค่ะ น่าจะเป็นอะไรเอ่ย ค่ะ หมายเลขที่สี่ก็คือปากแม่น้ำนะคะ มาดูที่ถัดไปนะคะ หมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นอะไรคะนักเรียน นาข้าวค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ มาที่หมายเลขที่หกนะคะนักเรียน บริเวณนี้เป็นอะไรคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ทะเลถูกต้องค่ะ ค่ะ ต่อมาหมายเลขที่เจ็ดค่ะ หมายเลขที่เจ็ดก็คือท่าเรือนั่นเอง ค่ะ หมายเลขสุดท้ายนะคะ หมายเลขที่แปดค่ะ บริเวณนี้คืออะไรคะนักเรียน ค่ะ ก็คือเกาะนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วจากเกมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ครูอิงขอถามนักเรียนหน่อยนะคะว่านักเรียนแปลความหมายจากภาพถ่ายดาวเทียม โดยวิเคราะห์จากข้อมูลอะไรบ้างคะ ทำไมนักเรียนถึงทราบว่าบริเวณไหนเป็นถนน บริเวณไหนเป็นชุมชน นาข้าว หรือว่าเกาะนะคะ ลองคิดดูสิคะว่านักเรียนวิเคราะห์จากอะไร ใช่ค่ะ นักเรียนก็อาจจะวิเคราะห์จากสี ความเข้มสี ขนาด รูปร่าง รูปแบบ หรือว่าที่ตั้งนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าจากข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมแค่ภาพเดียวเนี่ย ก็ทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถทราบได้ว่าลักษณะของพื้นที่นั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็บริเวณมีสถานที่อะไรบ้างในในภาพภาพนั้นนะคะ ค่ะ และอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของประโยชน์จากภาพถ่ายจากดาวเทียมประโยชน์หนึ่งนะคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าดาวเทียมเนี่ยน่าจะมีประโยชน์อะไรอีกบ้าง เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกิจกรรมของเรากันนะคะ ขั้นแรก ให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์และข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมชุดที่หนึ่งและชุดที่สองค่ะ และวิเคราะห์ภาพถ่ายจากดาวเทียมทั้งสองชุดค่ะว่ามีประโยชน์ต่อคนในพื้นที่นั้นอย่างไร จากนั้นนะคะให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประโยชน์ของดาวเทียมในด้านอื่นๆค่ะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วไปฟังสถานการณ์กันค่ะ วันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลายจังหวัดในภาคใต้ได้เตรียมพร้อมรับมือกับพายุปาบึก ซึ่งกำลังเคลื่อนที่จากทะเลจีนใต้ตอนล่างมายังอ่าวไทย ห่างจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และจะเข้าถึงชายฝั่งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดสุราษฎร์ธานีในช่วงค่ำของวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้สั่งอพยพผู้คนในจังหวัดทั้งหมดในเย็นวันที่ สาม มกราคม และสั่งปิดโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ศูนย์ข่าวสสวทรายงานค่ะ ภาพถ่ายจากดาวเทียมชุดที่หนึ่ง เป็นภาพแสดงตำแหน่งของพายุปาบึก ที่กำลังเคลื่อนที่จากทะเลจีนใต้เข้าสู่ประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สี่ มกราคม โดยแถบสีนะคะ จะแสดงปริมาณน้ำฝน บริเวณที่เป็นสีชมพูเป็นบริเวณที่มีน้ำฝนปริมาณมาก หรือบริเวณที่เกิดพายุค่ะ ส่วนภาพถ่ายจากดาวเทียมชุดที่สองนะคะ เป็นภาพแสดงพื้นที่ทางภาคใต้ที่ได้รับผลจากพายุปาบึกค่ะ ภาพแรกหรือภาพซ้ายสุดเป็นภาพพื้นที่ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนเกิดพายุค่ะ ส่วนภาพที่สองและภาพที่สามนะคะ เป็นภาพที่ถ่ายในวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายหลังการเกิดพายุค่ะ แต่ภาพที่สามนะคะ จะต่างจากภาพที่สองก็คือเป็นภาพที่ผ่านการดัดแปลงสีเพื่อให้สังเกตพื้นที่น้ำท่วมได้ง่ายขึ้นค่ะ นักเรียนลองสังเกตความแตกต่างของภาพถ่ายก่อนและหลังการเกิดพายุดูนะคะว่า แตกต่างกันอย่างไร โดยสังเกตบริเวณที่เป็นสีฟ้าบริเวณด้านชายฝั่งที่ได้รับผลจากพายุปาบึกดูค่ะ ลองดูนะคะว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนก็ได้เห็นภาพถ่ายดาวเทียมทั้งสองชุดกันไปแล้วนะคะ ลองวิเคราะห์ดูสิคะว่าข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมทั้งสองชุดนี้นะคะ น่าจะมีประโยชน์กับคนในพื้นที่นั้นอย่างไรค่ะ ภาพถ่ายจากดาวเทียมชุดที่หนึ่ง แสดงตำแหน่งของพายุปาบึกวันที่ หนึ่งถึงสี่ มกราคม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยบริเวณสีชมพู ซึ่งเป็นบริเวณที่มีปริมาณน้ำฝนสูง หรือเป็นบริเวณที่เกิดพายุนะคะ ซึ่งถ้าเราสังเกตที่บริเวณสีชมพูนี้ก็จะเห็นได้ว่า มีตำแหน่งและขนาดที่เปลี่ยนไปในแต่ละวันค่ะ ข้อมูลเหล่านี้ใช้ในการพยากรณ์วันและเวลาที่พายุจะเข้าถึงพื้นที่ที่จะได้รับผลจากพายุดังกล่าว ส่งผลให้รัฐบาลสามารถสั่งอพยพประชาชนและเตรียมรับมือกับภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงทีเลยค่ะ ภาพถ่ายจากดาวเทียมชุดที่สอง เป็นภาพแสดงพื้นที่ก่อนและหลังการเกิดพายุ ซึ่งนักเรียนก็จะสามารถสังเกตความแตกต่างของพื้นที่ก่อนและหลังการเกิดพายุ จากบริเวณสีฟ้า ซึ่งแสดงพื้นที่ที่มีน้ำปกคลุม หรือบริเวณที่เกิดน้ำท่วมด้านชายฝั่งที่ได้รับผลจากพายุปาบึก ข้อมูลนี้ช่วยให้รัฐบาลสามารถประเมินความเสียหายหลังได้รับผลจากพายุปาบึก และสามารถให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีในทุกพื้นที่ค่ะ นักเรียนก็ได้วิเคราะห์ภาพถ่ายจากดาวเทียมชุดที่หนึ่งและชุดที่สองกันไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนก็ต้องไปสืบค้นข้อมูลดูค่ะว่า ดาวเทียมยังมีประโยชน์ในด้านใดอีกบ้าง ไปสืบค้นกันเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าดาวเทียมเนี่ยมีประโยชน์ในหลายๆด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการพยากรณ์อากาศ หรืออุตุนิยมวิทยา ค่ะ แล้วก็ด้านการสำรวจทรัพยากรนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็รวมไปถึงการป้องกันและบรรเทาภัยพิบัตินะคะ และนอกจากนี้จากการที่นักเรียนได้ไปสืบค้นข้อมูลนะคะ นักเรียนก็คงจะพบว่าดาวเทียมก็ยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการสื่อสาร ด้านการกำหนดตำแหน่ง รวมไปถึงการศึกษาดาราศาสตร์ค่ะ ถึงตอนนี้นักเรียนบอกครูอิงได้หรือยังคะว่าดาวเทียมคืออะไร ดาวเทียมก็คืออุปกรณ์หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วนำไปโคจรรอบโลกเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆนะคะ โดยจะมีประโยชน์ต่อมนุษย์ในหลายๆด้านเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประโยชน์ในแต่ละด้านนั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ ด้านอุตุนิยมวิทยา ในด้านอุตุนิยมวิทยาเราใช้ดาวเทียมเพื่อประโยชน์ในการพยากรณ์อากาศของโลกได้อย่างถูกต้องแม่นยำ รวมถึงวิเคราะห์และศึกษาปรากฏการณ์ต่างๆ ดาวเทียมประเภทนี้อาจติดตั้งอุปกรณ์ถ่ายภาพสภาพอากาศที่ปกคลุมโลก หรือเครื่องวัดอุณหภูมิของชั้นบรรยากาศ ซึ่งช่วยในการติดตามการก่อตัวของเมฆและการเคลื่อนที่ของพายุ ซึ่งนักอุตุนิยมวิทยาจะนำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์เพื่อรายงานสภาพอากาศ และพยากรณ์อากาศให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบต่อไปค่ะ ด้านการสื่อสาร ในด้านการสื่อสารเราใช้ดาวเทียมเพื่อเชื่อมโยงการติดต่อสื่อสารจากทั่วทุกมุมโลกเข้าด้วยกัน ใช้ประโยชน์ในการติดต่อสื่อสารระยะไกล เช่น โทรศัพท์ แฟกซ์ รวมไปถึงการเผยแพร่สัญญาณโทรทัศน์ วิทยุ และอินเทอร์เน็ตค่ะ ด้านการกำหนดตำแหน่ง ในด้านการกำหนดตำแหน่งนะคะ ดาวเทียมนำร่องจะใช้คลื่นวิทยุและรหัสจากดาวเทียมจำนวนมากกว่า สาม ดวง ซึ่งอยู่ในอวกาศนะคะ โดยจะทำงานร่วมกันและส่งสัญญาณไปยังส่วนควบคุมนะคะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องรับสัญญาณซึ่งอยู่บนพื้นโลก โดยส่วนควบคุมนะคะ ก็จะคำนวณระยะทางระหว่างจุดที่ต้องการทราบตำแหน่งนะคะ หรือว่าส่วนของผู้ใช้งานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดาวเทียมประเภทนี้นำมาใช้ระบุตำแหน่งของผู้ใช้งานได้ถูกต้อง ณ จุดที่สามารถรับสัญญาณได้ทั่วโลกและในทุกสภาพอากาศ เรียกว่าระบบ จี พี เอส รวมถึงสามารถคำนวณความเร็วและทิศทางเพื่อนำมาใช้ร่วมกับแผนที่ในการนำทางได้ ปัจจุบันได้มีการพัฒนาระบบ จี เอ็น เอส เอส ซึ่งเป็นระบบที่ดาวเทียมกำหนดตำแหน่งของหลายประเทศสามารถทำงานร่วมกันได้ค่ะ ด้านการสำรวจทรัพยากร ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรได้รับการออกแบบเฉพาะเพื่อสำรวจติดตามทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมต่างๆบนพื้นผิวโลก ดาวเทียมประเภทนี้จึงนำมาใช้ประโยชน์ในหลายด้าน ได้แก่ ด้านการเกษตร ตัวอย่างนะคะ รูปบนหน้าจอนี้เป็นรูปถ่ายจากดาวเทียม Landsat แปด ซึ่งผ่านการแต่งสีแล้วนะคะ โดยรูปทางด้านซ้าย บริเวณพื้นที่สีม่วง แทนพื้นที่ที่มีต้นข้าวที่อยู่ในระยะเริ่มต้นของการปลูกค่ะ ส่วนรูปทางด้านขวานะคะ บริเวณสีส้ม แทนพื้นที่ช่วงระยะที่ข้าวเจริญเติบโตเต็มที่หรือระยะเก็บเกี่ยวค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถนำข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมนี้มาใช้ติดตามปริมาณพืชผลทางการเกษตรดังตัวอย่างนะคะ นอกจากนี้ยังอาจใช้วิเคราะห์ปริมาณการใช้น้ำในการปลูกพืชก็ได้ด้วยค่ะ ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรยังสามารถใช้ประโยชน์ในด้านการป้องกันภัยพิบัติด้วยค่ะ เช่น นักเรียนลองสังเกตจากภาพถ่ายดาวเทียมไทยโชตนะคะ รูปซ้ายจะแสดงภาพจัตุรัสกาฐมัณฑุในประเทศเนปาลก่อนเกิดแผ่นดินไหวค่ะ ส่วนภาพด้านขวานะคะ จะแสดงพื้นที่เดียวกันแต่ถ่ายตอนหลังเกิดแผ่นดินไหว ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าข้อมูลดังกล่าวนี้จะช่วยในการวิเคราะห์และติดตามการเกิดภัยพิบัติ เพื่อหาแนวทางป้องกัน ติดตามผลกระทบจากอุบัติภัย และหาแนวทางแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ ด้านดาราศาสตร์ ดาวเทียมสำรวจดาวต่างๆที่อยู่ห่างไกลโลก ใช้สังเกตดาวเคราะห์ กาแล็กซี่ และวัตถุท้องฟ้าอื่นๆในอวกาศ เช่น กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ ใช้เพื่อศึกษาความเป็นไปในห้วงอวกาศ ตลอดจนป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับโลก นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดาวเทียมในด้านต่างๆกันไปแล้วนะคะ ครูอิงก็มีสถานการณ์มาให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ค่ะว่าในสถานการณ์นั้น ครูอิงได้ใช้ประโยชน์จากดาวเทียมในด้านใดไปบ้างค่ะ ไปดูสถานการณ์กันเลยค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ครูอิงเปิดหน้าต่างออกไปเห็นแดดจ้า แต่ก็มีเมฆบางส่วน ครูอิงเลยเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเช็คสภาพอากาศค่ะ ว่าวันนี้อากาศเป็นยังไง สามารถออกไปทำธุระข้างนอกได้หรือเปล่านะ อ๋อ พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสทั้งวันค่ะ เดี๋ยวครูขอตัวไปทำธุระก่อนนะคะนักเรียน เอ เดี๋ยวครูอิงขอดูเส้นทางการเดินทางหน่อยค่ะ ครูอิงกลับบ้านมาแล้วค่ะ ขอเปิดทีวีดูถ่ายทอดสดหน่อยนะคะ งั้นครูอิงขอตัวไปดูทีวีก่อนนะคะนักเรียน จากสถานการณ์นี้นักเรียนช่วยครูอิงวิเคราะห์หน่อยได้ไหมคะว่า ในหนึ่งวันตามสถานการณ์ ครูอิงใช้ประโยชน์จากดาวเทียมในด้านใดบ้างค่ะ ในตอนเช้าครูอิงเช็คสภาพอากาศจากแอปพลิเคชัน ครูอิงกำลังใช้ประโยชน์จากดาวเทียมในด้านใดคะนักเรียน ค่ะ ครูอิงก็ใช้ประโยชน์ในด้านอุตุนิยมวิทยาค่ะ เอ แล้วตอนออกไปทำธุระ ครูอิงสำรวจเส้นทางการเดินทางใช่ไหมคะ ตอนนั้นครูอิงใช้ประโยชน์จากดาวเทียมในด้านใดเอ่ย ค่ะ ครูอิงก็ใช้ประโยชน์จากดาวเทียมในด้านการกำหนดตำแหน่งค่ะ แล้วตอนเย็นที่ครูอิงดูทีวีล่ะคะ ครูอิงใช้ประโยชน์จากดาวเทียมด้านไหนคะ ค่ะ ครูอิงก็ใช้ประโยชน์จากดาวเทียมในด้านการสื่อสารค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูคำถามกันอีกสักข้อหนึ่งดีกว่านะคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่า ถ้าไม่มีดาวเทียม จะส่งผลอย่างไรกับชีวิตประจำวันของนักเรียนบ้างเอ่ย สำหรับในข้อนี้นะคะคำตอบก็มีหลากหลายเลยล่ะค่ะนักเรียน เช่น ถ้าไม่มีดาวเทียมสื่อสารก็จะไม่สามารถใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือดูรายการโทรทัศน์ได้ หรือถ้าไม่มีดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ก็จะไม่สามารถดูพยากรณ์อากาศได้ หรือถ้าไม่มีดาวเทียมกำหนดตำแหน่ง ก็อาจจะไม่สามารถใช้ระบบนำทางได้ นักเรียนก็อาจจะหลงทางถูกไหมคะ ขอสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้นะคะ ดาวเทียมเป็นอุปกรณ์ที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วส่งขึ้นไปโคจรรอบโลกเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ โดยมีประโยชน์ในหลายด้าน เช่น ด้านการสื่อสาร ด้านอุตุนิยมวิทยา ด้านการกำหนดตำแหน่ง ด้านการสำรวจทรัพยากร และด้านดาราศาสตร์ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกแก่การดำเนินชีวิตของคนบนโลกค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศ และประโยชน์ของดาวเทียมในชีวิตประจำวันกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และในตอนต่อไปค่ะ นักเรียนจะได้ออกไปนอกโลกค่ะ แล้วก็ได้ไปสำรวจอวกาศกับคุณครูโอมกันนะคะ อดใจรอกันอีกนิดนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้ครูอิงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ